นายสุประชัยศรีงามนายกสมาคมนักข่าวส่วนกลางและท้องถิ่นกำแพงเพชรพร้อมด้วยสมาชิกได้ร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวสุภาชีวสิทธิยานนท์ในโอกาสมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และแสดงความยินดีกับนายดิเรก ยกชรัตน์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชรในการคว้ารางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติของสหภาพวิทยุและโทรทัศน์แห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกในการประกวด The เอ บี ยู Plus สองพันยี่สิบ ซึ่งนับเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในวงการวิทยุกระจายเสียงที่ได้รับผลงานที่ได้รับรางวัลคือการผลิตสื่อวิทยุกระจายเสียงรณรงค์ลดปัญหาการสูญเสียที่มีสาเหตุมาจากการเมาแล้วขับในชื่อชุดพ่อทำให้หนูขาขาดโดยเป็นเรื่องราวชีวิตของเด็กหญิงคนหนึ่งที่ต้องขาขาดทั้งสองข้างพิการไปตลอดชีวิตเพราะพ่อของตัวเองที่มีพฤติกรรมเมาแล้วขับ เป็นผลให้นายดิเรกได้รับรางวัลจากสหภาพวิทยุและโทรทัศน์แห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกหรือ เอ บี ยู ซึ่งเป็นสหภาพด้านการกระจายเสียงและแพร่ภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากรางวัลดังกล่าวสหภาพวิทยุและโทรทัศน์แห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกได้มอบใบประกาศพร้อมถ้วยรางวัลและเงินรางวัล หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐเพื่อยกย่องและเชิดชูผลงานรางวัลชนะเลิศซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีบุคลากรด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงที่ได้รับรางวัลนี้จึงนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยด้วย